คิดว่ามันมีเท่าไรสักครึ่งโหลได้พวกนี้เป็นใครของขวัญแต่งงานจากโมริอาตี้ไง พิธีแต่งคุณน่ารักมากเลยนะและน้ำตาซึมไปหลายหยดเลยชช่วยรอเดี๋ยวนะที่รักเชื่อใจผมหรือเปล่า แต่เกรงว่าผมต้อง ทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ ใครอยากโดนอีกก็เข้ามา ส่งตัวกลั่น
มาหน่อยเซ่
จอนปิดประตูซะ ผมต้องสะสางเรื่องนี้ เธอสบายแล้ว มันเป็นไปตามแผนเลยผมกลับมาแล้วได้ไหม
คุณฆ่าเมียผมเหรอ คุณฆ่าเมียใหม่ผมใช่ไหม จะเป็นไปได้ยังไงเล่า หมายความว่าไงจะรู้ได้ไงว่ารอดว่าคุณเพิ่งผลักตกรถไฟเนี่ยก็บอกแล้วไงว่าผมกะเวลาเอาไว้แม่นแปลว่าอะไร อาจจะเย็นก่อนอธิบายมา
ถ้าโมอธิบายก็ตายกันหมดพอดี มันไม่ใช่อุบัติเหตุ ผมตั้งใจให้มันเกิดเอง ทีนี้ ยังต้องให้ผมอธิบาย หรือว่าเราจะหนีกันก่อนดี มาเร็ว อย่าจิตตกนะเพื่อนยากเธอปลอดภัยสุดขีดอยู่กับพี่ชายผม
แต่ว่าเรากำลังฮันนีมูนนะ คุณลากมันมาทำไม ลากเราไปเกี่ยวทำไม
มันไม่ได้มาฆ่าผมมันมาฆ่าคุณ โชคยังเข้าข้างเรา ผมก็ด้วย ระวังประตูนะ สวัสดีครับ ผมคิดว่าชั้นสองน่าจะนั่งสบายกว่าตรงนี้เยอะเลยนะ ทางสะดวกแล้วไปทางใต้ไปสิ นอนลงข้างผมวัตสัน
เพื่อ
เพราะว่าผมสั่งไง
คุณ
เรานอนกันทำไมเรากำลังรอผมกำลังสูบไป รออย่างใจเย็น รออะไรอะ รอโอกาสเฉิดฉายของคุณนะสิ อย่าพลาดนะ ก็บอกว่าอย่าพลาดไง จะรอเฉิดฉายอีกกี่เฉดเนี่ย